กราบสบายดีและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะโอเคทุกคนมื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าคลิปของอ่าเขมรยอมแพ้เนาะทุกคนที่ว่าเพิ่นออกมาเฮ็ดคลิปยอมแพ้เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฟังคลิปของอ่าท่านท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นออกมาเฮ็ดคลิปแบบขอยอมแพ้อ่าฝั่งของประเทศไทยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฟังคลิปนำกันเลยว่าเพิ่นจะออกมาเว้าแนวจังใดแน่เนาะเปิดคลิปขึ้นมาทุกคนอันนี้จะเป็นคลิปอ่าท่านท่านหนึ่งเนาะ
ภาคที่สอง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย และก็ท่านแม่ทัพภาคที่สอง ผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้แล้วผมก็ยอมแพ้ อะไรทำพวกผมรุนแรงแท้เอา เอส หก มาบินนะทิ้งระเบิดอะตูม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 แล้วทำไมไม่สงสารพวกผมบ้าง
อันนี้เป็นคลิปแบบจากความในใจของเพิ่นเนาะเพิ่นออกมาเฮ็ด
กองทัพกัมพูชาพวกเขมรเราเนี่ยไม่มีเครื่องบินแต่พวกท่านมีเยอะแยะเลยเมื่อวานนะมาถึงก็ตูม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 ไอ้นี่ก็มาตูมตูมตูมไม่พูดไม่จากันเลยยิงปืนใหญ่มาทั้งวันเลยแล้วก็ยิงมันด้วยนะปืนใหญ่เขมรไม่มีมีแต่ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเมื่อหกสิบปีที่แล้วมันจะไปยิงถูกอะไร
เดี๋ยวท้ายคลิปอ่าค่อยจะอธิบายให้ฟังว่าคลิปนี้มัน
ก็ขอโทษที่ยิงไปถูกโรงพยาบาล
มีกกปลายสาเหตุมาจากไหนเนาะทุกคน
ของท่านเพราะทหารของผมมันไม่มีประสบการณ์มันได้ของเล่นใหม่มันยิงยังไม่เป็นเลยยิงไปด้วยมันไปไล่สดด้วยนะเขาก็ส่งไอ้พิกัดไปให้ไอ้เครื่องบินนะมาทิ้งระเบิดไอ้ตรงไอ้จรวดเรานะพังกระจุยกระจายเลยกูบอกแล้วว่าตอนรบกันนะอย่าไล่สดมึงจะไล่สดไปหาแม่มึงนี่
บางทีก็สงสารบางทีก็อยากหัวเนาะทุกคนเบิ่งคลิปนี้
โอ้ยอมเอ้ยมันบานเตเออไอ้ฮุนเซนมันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว
ผมทั้งเบิ่งแบบทั้งเบิ่งแล้วก็ทั้งหัวไปพร้อมทุกคนแบบสงสารแน่อยากหัวแน่เนาะ
มันปล่อยพวกผมน่ะ รบตามยถากรรมชาวบ้านก็อพยพกระจัดกระจายเหมือนแล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลยไอ้ทหารชายแดนก็ไม่มีอะไรจะเกินกินแล้วนะยอมยอมไม่บาดยอมไม่บองก็ไม่ถือบาปพงยมเลยอย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้ววันนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าเลยยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก
อันนี้เป็นตัวแทนของเขมรนะทุกคน เป็นตัวแทนของกัมพูชาเนาะ
กระจัดกระจายหมดเลยแม่นเออ ทำไมไม่มีมนุษยธรรมเลยนะ เออเออเออ วันนี้ผมก็ไปขอเจรจาโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพภาคที่สองว่า ก็เจรจายอมแพ้แล้วสงบศึกเถอะ
อยากยอมแพ้ทุกคน
ก็ไม่คุยกับผมบอกว่าไม่คุยรบกันก่อน พวกมึงยิงโรงพยาบาลกูทำไม
อันนี้คืออธิบายเนาะแบบเขมรมายิงอ่าโรงพยาบาลของประเทศไทยก่อนเนาะ
โอ้ผมขอโทษลูกน้องผมมันยิงมั่วมึงยิงสเปะสปะไปทั่วเลยนะ เออ ผมขอโทษ ชาวไทยทุกคน ขอโทษแม่ทัพภาคที่สอง ผมยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้วทุกคน
ผมไม่มีอะไรจะสู้ท่านหรอก
โอ้ทุกคน ยังเบิ่งก็อยากหัวเนาะคลิปนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเนาะคลิปนี้อ่า จะเป็นคลิปของอ่าคนไทยท่านหนึ่งเนาะทุกคนที่เพิ่นเป็นอ่านักแต่งเพลงเนาะทุกคนท่านมีชื่อว่าท่านอาจารย์อ่าสัญญาลักษณ์ดอนศรีเนาะทุกคนเพิ่นจะเป็นอ่านักแต่งเพลงแล้วก็มักเฮ็ดแบบคลิปล้อเลียนคลิปของคนอื่นเนาะแบบ คลิปของประเทศอื่นเนาะแต่ว่าเราก็เว้าแบบโอ้โหคือแบบคนเขมรเลยเนาะทุกคนเนาะขนาดค่อยเข้าไปเบิ่งครั้งแรกค่อยเอ้า ขอโทษอีหลีบ่นี่แบบคนเขมรมาขอยอมแพ้อีหลีบ่เนาะที่แท้เป็นอ่าคลิปของคนไทยเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปล้อเลียนประเทศของกัมพูชาเนาะทุกคนข้อมูลก็บ่ได้หนักแน่นอีหยังมากมายเนาะทุกคนก็ เว้าเท่าที่อ่ะค่อยฮู้เนาะทุกคนฝากทุกคนเบิ่งแล้วก็พิจารณาเนาะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าคลิปนี้เป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะโอเคถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่ะช่องน้อยๆของค่อยได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอบใจ